สวัสดีครับ เคยไหมครับที่ไปเจอภาพในโพสต์ของใครสักคนในโซเชียล แล้วเรารู้สึกว่าคุ้นกับภาพนั้นมากนะครับ ทั้งที่เจ้าของโพสต์พยายามที่จะใช้แคปชั่นให้ดูเหมือนว่าเป็นผลงานของตัวเองก็ตามนะครับ วันนี้ผมจะพาไปสืบค้นด้วยภาพจากแอป Google Lens ในโทรศัพท์มือถือกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปคลิกที่ภาพให้ขึ้นมาลักษณะดังนี้นะครับ จากนั้นไปที่ สาม จุดด้านมุมขวานะครับ แล้วก็เลือกที่แชร์ออกสู่ภายนอกนะครับ จากนั้นก็จะมีแอปโผล่ขึ้นมาให้เลื่อนไปที่แอป Google Lens ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านยังไม่มีเดี๋ยวต้องลงแอปนี้ก่อนนะครับ คลิกที่แอปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งถ้าภาพนั้นอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ จะเด้งมาลักษณะดังนี้นะครับ คลิกเข้าชมนะครับ เห็นไหมครับ ภาพนี้ก็จะเด้งขึ้นมาบอกรายละเอียดของศิลปินท่านนี้ก็แสดงว่าภาพที่เราเห็นคุ้นตาภาพนั้นไม่ใช่ของเจ้าของโพสต์คนนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ